สวัสดีครับเกือบจะสามปีแล้วสงครามพม่าสถานการณ์นี้เป็นอย่างไรบ้างก็มีผู้ชมนี่สอบถามเข้ามานะครับการสู้รบก็ยังมีอยู่แต่ว่าเบาลงไปในหลายพื้นที่มีบางพื้นที่ที่ค่อนข้างยังหนักอยู่เท่านั้นทางเหนือรัฐกชินอันนี้ก็เบาลงไปแล้วก่อนหน้าทหารพม่าต้องการปราบนี้ให้ได้แต่ว่ารัฐกชินอยู่ติดชายแดนจีนมีกำลังมีอาวุธและที่สำคัญนะครับ เค ไอ เอ ของกชินก็มีพันธมิตรเยอะนอกจากนั้นรัฐกชินเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งกบดานของกองกำลังที่ต่อต้านทหารพม่านี่หลายกองพม่าเข้าไปหักไม่ได้ต้องเจรจานะครับส่วนรัฐชานเหมือนที่แอดมินได้วิเคราะห์ไว้ก็แค่รักษาพื้นที่เขตการค้าไม่ได้ต้องการแตกหักกับพม่าเป็นการจัดกันเองระหว่างรัฐชานเหนือกับรัฐชานใต้แล้วก็มีปะหล่องนี้เข้ามาแจมตอนนี้รัฐชานนี้เบาแล้วนะครับส่วนว้ากับเมืองลาไม่มายุ่งตั้งแต่ทีแรกอันนี้ทางตะวันตกยังมีการต่อต้านอยู่ในเขตสกายส่วนรัฐชินกองพันปืนแก๊ปอันนี้สู้แรงเสียดทานของพม่านี่ไม่ได้หรอกครับเบาลงไปเยอะส่วนกองกำลังของรัฐชินเป็นกองกำลังเล็กถึงแม้ว่าจะเซ็นร่วมมือกับ เอ็น ยู จี แต่ก็ไม่ได้คิดตะลุยกับทหารพม่ามาตั้งแต่ทีแรกแล้วนะครับทางใต้มอนอันนี้ก็รักษาพื้นที่ไม่บุ่มบามตอนนี้สู้กันหนักก็คือรัฐกะเหรี่ยงนะครับแต่ว่าพม่าไม่ได้รบกับ เค เอ็น ยู หรือว่าสหภาพแห่งชาติกะเหรี่ยงหรอกครับแต่ว่าพม่าเนี่ยรบกับ PDF ของรัฐกะเหรี่ยงซึ่งสู้กับทหารพม่ามาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้อันนี้ก็ถือว่ากะเหรี่ยงนี่เข้มแข็งสุดในบรรดาชาติพันธุ์ในพม่านะครับแต่ก็ไม่ใช่ว่ากะเหรี่ยงทุกคนเนี่ยจะสู้สู้เป็นบางคนนี้เท่านั้นในขณะที่การต่อสู้ในพม่าดำเนินต่อไปสงครามยูเครนมันก็เกิดขึ้นแน่นอนว่ามันมีความต่างกันนะครับยูเครนเป็นเรื่องระหว่างประเทศมีการช่วยเหลือยูเครนส่วนพม่าเป็นเรื่องภายในช่วยอะไรนี้ไม่ได้แต่ก็มีคนช่วย PDF ของกะเหรี่ยงอยู่นะครับและแน่นอนว่าฝ่ายต่อต้านทหารพม่าเนี่ยก็ดูสงครามยูเครนนี้ไปด้วยแล้วก็นำแนวคิดในสงครามยูเครนนี้มาปรับใช้สิ่งที่ได้มาคือโดรนพลเรือนทั้งตัวเล็กและก็ตัวใหญ่ที่สามารถปล่อยระเบิดขนาดเล็กได้เป็นโดรนลาดตระเวนไปในตัวได้ด้วยนะครับสร้างความเสียหายให้กับพม่านี่เป็นจำนวนมากทหารพม่าหาทางรับมือได้ยากเพราะมีคิดว่าพม่าจะมาเจอกับโดรนนี้แบบนี้ต้องขอบคุณยูเครนนะครับที่เป็นแรงบันดาลใจให้กับ PDF ทหารพม่าก็มีอาวุธแบบเก่าปืนเล็กยาวปืนคก อาร์ พี จี แบบเก่าๆรับมือกับโดรนนี้ได้ยากส่วนระบบป้องกันพม่าก็มีนะครับแต่ว่าไม่ได้เอาไปด้วยพม่าพยายามใช้กำลังทางอากาศโจมตีแต่ว่า PDF ของกะเหรี่ยงไม่ได้อยู่รวมกันอยู่แบบกระจายนะครับอันนี้มันก็ยากที่สำคัญเนี่ยระยะทางค่อนข้างไกลจากสนามบินของพม่าวางแผนโจมตีทางอากาศได้ยากไม่มีพิกัดอะไรมากนักมาหาเป้าหมายเอาเองข้างหน้านะครับและเครื่องบินพม่าก็มีจำกัด เจ เอฟ สิบเจ็ด Thunder ไม่พร้อมบิน ยักษ์หนึ่งสามศูนย์ก็เล็กไป mig-29 ก็เสี่ยงวงเลี้ยวมันกว้างกลัวว่าจะล้ำน่านฟ้าไทยนะครับเฮลิคอปเตอร์กะเหรี่ยงก็มีแมนแพดแน่นอนว่าพม่าเนี่ยต้องหาทางแก้ปัญหาแล้วละครับ มีรายงานว่าพม่าเนี่ยได้รับเครื่องบิน su สามสิบ จากรัสเซียแล้วสองลำเป็น su สามสิบ SME รายงานในวันที่สิบกันยายนที่ผ่านมานะครับพม่าสั่ง su สามสิบ ไปทั้งหมดหกลำ su สามสิบ SME ที่พม่าสั่งเนี่ยอันนี้เป็นรุ่นพิเศษว่ากันว่าราคาแพงกว่า su สามสิบ ธรรมดาทั่วไปมากเพราะว่าพม่าเนี่ยไม่ต้องการมีปัญหาเหมือนกับ su สามสิบ ของอินเดียแล้วก็มาเลก็เลยสั่ง su สามสิบ รุ่นพิเศษ Modify แบบเต็มที่ก็เพื่อให้มีประสิทธิภาพสูงสุดนะครับแอดมินจำได้ว่าก่อนหน้านี้เนี่ยก็มีข่าวว่าพม่าได้รับ su สามสิบ มาครั้งหนึ่งแล้วครั้งนี้อาจจะเป็นการได้มาเพิ่มก็ได้นะครับถ้าถามว่าพม่าจะเอา su สามสิบ มารบกับกะเหรี่ยงไหมถ้ามีโอกาสพม่านี่ทำอยู่แล้วเพราะว่า su สามสิบ เป็นเครื่องบินโจมตีภาคพื้นแล้วก็ขับไล่ได้นิดหน่อยไม่มีภัยคุกคามอะไรมากจากกะเหรี่ยงแต่ว่าปัญหาคือมันไม่มีเป้าหมายให้ su สามสิบ นี้ไปโจมตีนะสิครับ PDF อยู่ในป่าแบบกระจายไม่ได้รวมกันอยู่ตามอาคารหรือว่าศูนย์บัญชาการมันไม่มีเป้าหมายให้ su สามสิบ พม่าและ su สามสิบ คงต้องมีการวางระบบพม่ายังไม่เอาออกมาใช้หรอกครับเพราะว่าต้องฝึกนักบินก่อนแม้ว่าจะมีข่าวว่าพม่าเนี่ยไปเอานักบินรัสเซียมาบินให้แต่คงไม่เอา su สามสิบ มา run-in ในรัฐกะเหรี่ยงแน่นอนในเวลานี้นะครับถ้าถามว่า su สามสิบ เนี่ยบินมาเลี้ยวในเขตไทย f-16 จะสู้ได้ไหมแอดมินตอบว่าสู้ได้นะครับดูสงครามยูเครนนี่เป็นตัวอย่างรัสเซียกลัว f-16 ขึ้นสมอง su สามสิบ su สามสิบสี่ su สามสิบห้า เงียบกริบอันนี้รู้กันนะครับ